บ่าวไทบ้านหนองแอ่ซิตี้ สวัสดีครับ สวัสดี ยามมื้อเช้า นี่พามายามเบ็ดนะครับ ใส่เบ็ดถิ่มไว้ โอ้ยหมานบ่น้อ หลังแรก ใส่นำข้างทางนะครับ ใส่ถิ่มไว้แต่มื้อวาน ร่องเป็นร่องน้ำข้างทางนะครับ มารอลุ้นไปพร้อมพร้อมกัน ข้างถนนดำเลยครับ หลังที่สอง หล่อนแจกแฉก ครั้งแรกของปีครับ เบ็ด ใส่เบ็ดปีนี้ <coughs> ผมก็สิมีน้ำ หลังที่สามผ่านไป คืนก็มายามอยู่เนาะครับ เมื่อคืนก็ได้ ปลาดุก โตพอป่น บ่หมานคือเก่า เบ็ดแต่ปีกายนะครับ <coughs> ไป หาอยู่หากินตามประสา หลังนี้ก็มิดจีหรี่ หลังนี้ก็ถูกปลาดุกเนาะครับเมื่อคืนนี้ ตอนเช้า ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอ้ มิดจีหรี่ ใส่ยี่สิบหลัง ได้พอโตบ่น้อ อ่า บรรยากาศยามมื้อเช้า ข้าวกำลังเขียวงามเนาะครับ ถูกปุ๋ยถูกน้ำก็ เออ พอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกครับ นี่ก็สิเป็นร่องน้ำข้างทาง นี่ก็ป่าข้าว มิดจีหรี่ ใส่ไปพอได้ลุ้น หลังนี้เป็นไงครับ อื้อหือ ว้า ว้า ปลาข่อน้อย โอ้ย ตัวส่ำนี้ก็มากินเบ็ดบัดนี้ เอ้า เอา ติดแล้วก็เอาไป ตื่มกัน หลังนี้เป็นไงครับ คือหมูบคักหมูบแหน่แท้อีปูติ เอ้ย อีปูไปกินละ ทั้งหมดยี่สิบหลัง ผ่านไปครึ่งทาง เอื้อ ปลาข่อน้อยตัวหนึ่ง สิปิ้งอิ่มบ่นี่ <laughs> กะล่อนแกกแซก ทางนี้เป็นไง นี่ครับ เปลี่ยนนะครับ ตะวินกำลังขึ้น ไปต่อ เมืองหลังนี้ครับ แปลนนี่คือเก่า อื้อหือ ทางนี้สงสัยอีปูนะครับ ไกลแล้ว เอาผลงานเช้านี้ครับ ได้ปลาข้อน้อยตัวเดียวโคโล <laughs> เออเอา ถือว่า ได้ถ่ายคลิปให้มึงเนาะครับ ยาม แต่เมื่อคืน ก็ได้ ป่นหนึ่งแล้วล่ะครับ เอา พูดหน่อยกบโตน น้ำ ฝากพี่น้องกด ติดตามนำด้วยนะครับ ช่องน้อยๆมือใหม่หัดทำ เดี๋ยวมื้อแลงหาหมายใหม่ครับ สวัสดีครับ